แปดรูปแบบในการทำคอนเทนต์บน YouTube นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ คือถ้าเรารู้จัก แปด format เนี้ยหรือ แปด รูปแบบเนี้ยรับรองว่าเราทำช่องได้ไม่มีตันนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับก็คือ listicle video นะครับ แบบที่ สอง ก็คือ explainer video นะครับ อันที่ สาม คือ commentary video นะครับ อันที่ สี่ คือ interview video นะครับ อันที่ ห้า คือ music นะครับ อันที่ หก คือ challenge นะครับ อันที่ เจ็ด คือ reaction อันที่ แปด ก็คือว่า narrative video นะครับ คราวนี้ขอไปเร็วๆนิดนึงนะครับว่า แปด อันนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ listicle video เนี่ยเป็นวิดีโอที่ใช้สรุปนะครับเร็วๆนะครับ อย่างเช่นพวก top ห้า top สิบ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น top ห้า นะครับ รถยนต์ดีเซลที่ใช้ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรบ้างนะครับ อันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างของการทำ listicle video นะครับ คนที่เก่งหรือเป็นเจ้าพ่อของวงการทำ listicle ในประเทศไทยเลยก็มีช่อง Lupus นะครับ อันที่สองนะครับคือ explainer video explain แปลว่าอธิบายใช่ไหมครับ explainer video เนี่ยก็คือการทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ พวกนี้จะเป็นวิดีโอพวก how to นะครับ พวก education หรือการศึกษาต่างๆนะครับ คนที่ทำ how to เนี่ยจะมีข้อดีคือคอนเทนต์มันจะถูก search เจออยู่บ่อยๆนะครับ เวลาคน search เข้ามาใน YouTube นะครับ อันต่อไปคือ commentary video นะครับ commentary video เนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วมันคือการทำรีวิว unbox หรือว่า vlog นะครับ ซึ่งวันนี้คนที่ทำรีวิวเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจาก Shopee Affiliate นะครับ ตอนนี้ใครทำรีวิวรีวิวเสร็จปั๊บก็ไปซื้อของได้เลยนะครับบน YouTube ซึ่งสะดวกมากนะครับ format นี้ก็เลยเป็นที่นิยมมากๆนะครับ อันต่อไปคือ Interview นะครับ คือ Interview เนี่ยวันนี้บน YouTube มันถูก turn เป็น Podcast แล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลในการทำ Interview เนี่ยมันก็จะให้ประโยชน์กับคนดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเทรนด์อีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ Music นะครับ ตอนนี้เนี่ยใครที่เป็นศิลปินอินดี้นะครับแล้วก็อยากที่จะ launch เพลงเข้าไปนะครับ ผมว่า YouTube เหมาะมากนะครับ เพราะว่ามีทั้ง YouTube Music นะครับ มีทั้ง YouTube ที่เป็น long form สำหรับ Music Video นะครับ แล้วก็ยังมี YouTube Short เพื่อที่จะให้กระจายคอนเทนต์นะครับ กระจายเพลงของเราไปหาคนดูใหม่ๆได้ด้วยนะครับ ต่อไปคือ Challenge นะครับ Challenge เนี่ยเป็นคอนเทนต์ประเภทตั้งโจทย์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบรรลุเป้าหมายให้ได้นะครับ ซึ่งการทำ Challenge เนี่ยก็เป็นการทำคอนเทนต์สไตล์ Entertainment ที่สนุกนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Reaction นะครับ Reaction เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่ตรงตัวเลยนะครับ อาจจะเป็น React ตัว Music Video ซีรีส์หรืออะไรก็ได้ที่สร้างความรู้สึกสร้างปฏิกิริยาเวลาเราเห็นคอนเทนต์นั้นๆอย่างรวดเร็วนะครับ และสุดท้ายเนี่ยคือ Narrative Narrative จริงๆ มันเหมือนมินิซีรีส์นะครับ มันเหมือนซีรีส์เล็กๆ ที่เราใส่ลงไป YouTube นะครับ ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ ช่องก็นิยมทำมากนะครับ ก็คือการที่เราเขียน dialogue ครับ แล้วก็คุยกันไปคุยกันมา โดยที่เป็นคน สอง คนหรือ สอง คนขึ้นไปนะครับ ถ้าเราเข้าใจ แปด format นี้แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ ที่เราจะเอาทุกอย่างมา mix รวมกันนะครับ เพื่อสร้างช่องของเราให้เติบโต โดยที่เราไม่มีวันที่จะตันเรื่องคอนเทนต์เลยนะครับ Follow for more ครับ